คือ
ตัวน้อย
นะฮะตัวน้อยครับ
ตัวน้อย อันนี้คือพันธุ์มัน
ตอนนี้ขึ้นเป็นประหลัด
ที่คุณช่างภาพคุณเลี้ยงได้ง่ายมากเลยเนี่ย
แล้วเวลา เขาแบบที่เขา
เปลืองทรัพยากรน้ำไม่เปลืองไฟฟ้าครับ
ใช่ค่ะถูกถูก ถูกถูกอันนี้เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกเลย
ครับ
คนซื้อก็ไม่ได้ซื้อว่าสินค้าดีสินค้าดีอันนึงดีกว่าแต่อันนี้ดีที่อยากได้เขาจะซื้อดีที่อยากได้ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เราให้ผักอ่ะ
อ่าใช่
เศษผักเศษผลไม้เนี่ยกินหมดแล้วแล้วก็ กล้วยต้นกล้วยที่เรา ตัดเครือแล้ว
อื
<laughs> ในต้นมันจะมีน้ำอยู่
ม ใช่ใช่
ก็มาหั่น
ถ้าเสียงร้องเขาแบบดังเกือบเราก็มาเช็คดูว่าเขาดัง เกือบทั้งบ่อแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาพร้อมผสมพันธุ์พร้อมที่จะไข่ แล้วก็ดูตัวเขาอ้วนไหม เหมือนเช็คคนนะพร้อมจะไข่หรือเปล่าอะไร